ในวันธรรมดาวันหนึ่งในรัฐไอโอวา ขณะที่วัยรุ่นคนหนึ่งกำลังเดินสำรวจหาวัตถุโบราณในฟาร์มของเพื่อน เขากลับได้พบสิ่งที่เหนือความคาดหมายที่บริเวณใกล้กับลำห้วยที่มีน้ำกัดเซาะ มันคือกระดูกขากรรไกรของมาสโทดอน สัตว์คล้ายช้างที่เคยเดินท่องแผ่นดินอเมริกาเหนือเมื่อกว่า 34,000 ปีก่อน และได้สูญพันธุ์ไปเมื่อราวหมื่นปีที่แล้ว โดยกระดูกขากรรไกรที่พบมีความยาวกว่า 70 เซนติเมตร และคาดว่าเป็นของมาสโทดอนวัยเยาว์ที่สูงราว 2.1 เมตร โดยขณะนี้มันถูกเก็บรักษาอยู่ที่ Paleontology Repository ในมหาวิทยาลัยไอโอวา โดยเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นว่า เขาอุ้มฟอสซิลอันหนักอึ้งไว้ในอ้อมแขน แล้วเดินกลับขึ้นมาที่บ้านฟาร์ม ซึ่งเจ้าของที่ดินก็รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ พวกเขาจัดการห่อมันด้วยพลาสติกเก็บความชื้นไว้ แล้วจึงติดต่อมาหาเรา ซึ่งโชคดีมากที่พบเร็ว เพราะหากทิ้งไว้นานกว่านี้ กระดูกอาจแห้งและถูกทำลายจากความร้อนของแสงแดด แมสโทดอนเป็นญาติห่างๆของช้างในยุคปัจจุบัน แต่คนมักจะสับสนระหว่างมาสโทดอนกับแมมมอธขนยาว โดยแมมมอธขนยาวปรากฏตัวเมื่อประมาณ 5.1 ล้านปีก่อนที่แอฟริกา ส่วนมาสโทดอนมีบันทึกว่ามันอยู่บนโลกมานานกว่า 30 ล้านปี และมีถิ่นอาศัยในอเมริกาเหนือและอเมริกากลาง พื้นที่รัฐไอโอวาในอดีต คือสวรรค์ของสัตว์โบราณขนาดยักษ์ ไม่ใช่แค่ช้างโบราณเท่านั้น ยังมีบีเวอร์ยักษ์ หมีหน้าสั้น สล็อตยักษ์ ม้า อูฐ และกระทิงดึกดำบรรพ์ โดยพิพิธภัณฑ์ฟอสซิลของมหาวิทยาลัยไอโอวา ยังมีตัวอย่างฟอสซิลสัตว์ยักษ์จากทะเล เช่นแมงป่องทะเลที่ยาวถึง 1.8 เมตร ที่พบในแอ่งหลุมอุกกาบาตอายุ 475 ล้านปี ซึ่งถือเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน คุณไม่มีทางรู้เลยว่า สักวันอาจเจอฟอสซิลชิ้นสำคัญระหว่างเดินเล่นที่ไหนสักแห่ง เพราะฟอสซิลที่น่าทึ่งบางครั้งก็อาจอยู่ใต้เท้าเรานี่แหละครับ